ทุกคนช่วยเลือกหน่อยนะว่าดาวเหมาะกับบิกินี่สีไหน วันนี้เอามา2สีค่ะ สีเขียวแล้วก็สีขาวนะคะ เดี๋ยวดาวจะเปลี่ยนมาแล้วทุกคนช่วยเลือกเลยนะว่าดาวใส่สีไหนสวย มาแล้วค่ะทุกคนสีแรกนะคะจะเป็นสีขาวนะคะ ใครว่าสีขาวสวยเข้ากับดาวกด1มาจ้า
อื้อฮือ
นี่เลยสีต่อไปจะเป็นสีเขียวค่ะ เดี๋ยวดาวจะไปเปลี่ยนสีเขียวให้ดูนะคะ ชุดที่2ค่ะ ชุดสีเขียวค่ะ ทุกคนสีเขียวเหนียวซับ
โอ้โฮ
ใครว่าสีนี้สวยแซ่บเข้ากับดาวกด2มาค่ะทุกคน ใครชอบสีขาวนะคะ กด1ส่วนใครชอบสีเขียวเหนียวซับแบบนี้กด2ค่ะ ถ้าใครชอบทั้ง2สีกด2 2มาค่ะ ทุกคนจ๋าจันทบุรีต้องลุกเป็นไฟค่ะ
โอ้โฮ
นี่เหรอสวยแซ่บบอวันนี้มาเที่ยวจันทบุรีค่ะทุกคนเป็นแพริมน้ำแบบส่วนตัวเลยนะคะเพิ่งเปิดใหม่เลยนะ
อา
อยู่ที่หมู่บ้านไร้แผ่นดินค่ะ ที่พักชื่อว่า The Love จันทบุรีค่ะทุกคน จันทบุรีต้องลุกเป็นไฟค่ะ
โอ้โฮ
นี่เหรอสวยแซ่บบอ
โอ้โฮนี่ครับก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไรเลยนะสีเขียวมาแต่ไกลเลย
เอาเถอะเขาว่าสีเขียวเหนียวซาบแหม
เหรอ
ดูดเงินดูดทองเลยนี่
เออ นี่
ดูดเงินจากเธอมาลง
<laughs> โอ้โฮนี่ใครว่ามุมนี้สวยบวก1มาให้หน่อย
ใครว่าสีบิกินี่สีเขียววันนี้สวยเข้ากับดาว คอมเมนต์มาเลยค่ะทุกคน
นี่ครับ
ขอ3คำให้กับลุคนี้หน่อยค่ะทุกคน คอมเมนต์มาหน่อย
อา เฮ้ยสวยจริง
ก็สวยจังไดเนาะไม่อยากสิบอก
เป็นหยัง
โอ้ยกระตื่นแต่6 โมง
<laughs> แต่งหน้า2ชั่วโมง
แต่งหน้า2 ชั่วโมง บ่ได้เลยมาเที่ยวนี่ต้องได้รูปสวยๆค่ะ
เออ เออนี่ครับโอ้โฮใครว่าดาวสวยบ้างวันนี้กดบวก1มาหน่อย
คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ
กดบวก 1มาให้หน่อยจ้ะทุกคน นี่ นี่นะครับ
มีทั้งหมด2ห้องนอน2ห้องน้ำพักได้8คน อันนี้คือห้องนอนของเราค่ะทุกคนมีทั้งหมด2เตียงนะคะ
โอ้โฮ
แล้วก็เป็นห้องแอร์ด้วยนะ แล้วทุกคนมาดู
นี่เห็นไหม อุ๊ยห้องนี้ใครว่าสวยบ้างบวก1มาหน่อย
นั่งดูวิวเลย
เฮ้ย
ห้องพักทุกห้องติดแอร์ค่ะทุกคนสำหรับราคานะคะ แบบเหมาลำวันธรรมดานะคะ อยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ ตกคนละ 1,875 บาทนะคะ เหมาลำนี่พักได้ 8 คนค่ะถ้าราคาวันศุกร์เสาร์นะคะ
อา
จะอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ ตกคนละ 2,375 บาทค่ะทุกคน ราคานี้นะคะ รวมที่พัก 2 วัน 1 คืนนะคะ รวมเรือรับส่งนะคะ แล้วก็มีเรือคายักให้พายแบบฟรีๆ แล้วก็มีน้ำดื่มน้ำแข็งให้ค่ะสำหรับราคาที่พักแบบรวมอาหารนะคะ ราคาวันธรรมดานะคะ วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสคนละ 2,600 บาทค่ะ ส่วนวันหยุดศุกร์เสาร์นะคะ คนละ 2,900 บาทค่ะ ราคานี้นะคะ รวมที่พัก 2 วัน 1 คืนนะคะ รวมเรือรับส่งนะคะ แล้วก็มีอาหารเย็นนะคะ เป็นซีฟู้ดปูกุ้งด้วยค่ะ มีน้ำดื่มแล้วก็มีน้ำแข็งให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีเรือคายักให้พาย ห้องพักทุกห้องติดแอร์ค่ะทุกคน บรรยากาศดีวิวดี แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นหมู่บ้านไร้แผ่นดินนะคะ
แล้วที่สำคัญนะเรามองเห็นเกาะช้างจากตรงนี้ได้เลย
ใช่ เห็นเกาะช้างนี่
นี่ เลยไปตรงนี้เนี่ยก็เป็นเกาะช้างแล้ว
ถ้าใครอยากมาก็ตามมาได้นะคะ จันทบุรีจ้ะ
นี่